ผม IR Thermometer นะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นปืน ยิงอุณหภูมิ Infared นะครับ ก็ไม่ต้องสัมผัสกับ วัตถุหรือว่า ตัวบุคคลนะครับ ระยะห่างก็ แนะนำไว้ที่ 3-5 เซนติเมตร ครับ อันนี้ข้างในกล่องนะครับก็จะมี คู่มือนะครับคู่มือ เป็นภาษาอังกฤษ ครับ แล้วก็มี แบตเตอรี่นะครับ 3A นะครับ 2 ก้อนนะครับที่ใช้ แล้วก็ตัว เครื่องยิงอุณหภูมิ นะครับ ตัวนี้ ครับเดี๋ยวผม ใส่แบตเตอรี่เข้าไปนะครับ ก็ เปิด ด้านล่างนะครับ ใส่ขั้วบวกนะครับ ด้านในนะครับ แล้วก็ใส่ขั้วลบหันขึ้นนะครับ ด้านนอกนะครับ จากนั้นก็ปิดฝาเข้าไปนะครับ ก็จะเห็นว่ามีปุ่มทั้งหมด 3 ปุ่มนะครับ ด้านข้างจะมีปุ่มโหมดนะครับ ขึ้นแล้วก็ลงนะครับ แล้วก็จะมี จุดที่ใช้สำหรับตรวจเช็คอุณหภูมินะครับ ตัวนี้ก็ผมจะเรียกว่าเป็นตัวยิงแล้วกันนะครับ แล้วก็ตัวโหมดนะครับ ตัวเพิ่มขึ้นแล้วก็ลดลงนะครับ อันนี้ครับก็จะมีหน้าจอ อันนี้ผมมากดที่ตัวยิงนะครับ หนึ่งครั้งนะครับ เพื่อเปิดเข้าเครื่อง ครับ ตัวนี้ก็จะแสดงว่า low นะครับ เนื่องจาก อุณหภูมิที่เช็คนะครับ จะเป็น body นะครับ มีเสียง เป็นเซลเซียสนะครับ แล้วก็อุณหภูมิ ต่ำกว่าอุณหภูมิร่างกายนะครับ ก็จะขึ้น low แต่ถ้าเกิดเป็นอุณหภูมิร่างกาย ตัวนี้ก็จะสามารถเช็คได้นะครับ 35 องศา นะครับ ก็การตรวจเช็คก็จะ ความคลาดเคลื่อนก็จะค่อนข้างน้อยนะครับรุ่นนี้ นะครับ ถ้าเกิดยิงที่ อุณหภูมิที่ ต่ำกว่าร่างกายนะครับ แล้วก็อยู่ในโหมด body นะครับ ก็จะขึ้น low นะครับ หลังจากนั้นเรามาดูโหมดในการใช้งานนะครับ ครับผมกดที่โหมดนะครับ หนึ่งครั้งนะครับ จะกลายเป็น Surface Temp นะครับ ตัวนี้จะใช้ยิงอุณหภูมิพื้นผิวนะครับ เมื่อสักครู่ที่ยิงขึ้นเป็น low นะครับ ตอนนี้ก็จะขึ้นเป็นอุณหภูมินะครับ ก็ รุ่นนี้นะครับ สามารถวัดได้ถึง 0 องศานะครับ ถึงประมาณ 60 องศาเซลเซียสนะครับ หลังจากนั้นฟังก์ชันในการใช้งานนะครับ ตัวนี้มันจะมี การเข้าไปปรับแต่งฟังก์ชันนะครับ ด้วยการกด โหมดค้างไว้นะครับ ก็จะขึ้นมาเป็นฟังก์ชัน 1 นะครับ ถ้าเกิดกดขึ้นบนหรือลงล่างนะครับ ก็จะเป็นการปรับระหว่างองศา เซลเซียสกับฟาเรนไฮต์นะครับ แล้วก็ถัดมานะครับก็จะเป็น ฟังก์ชันที่2นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวปรับอุณหภูมินะครับ กดขึ้นลงได้นะครับ ตัวนี้เป็น สำหรับการแจ้งเตือนนะครับ เรื่องอุณหภูมิเราสามารถไปปรับ ข้างในได้นะครับทั้งเซลเซียสและฟาเรนไฮต์ครับ ส่วนฟังก์ชันที่3นะครับ กดขึ้นลงก็จะเป็นการเปิดปิดเสียงนะครับ กดอีกครั้งนะครับ ก็จะ หน้าจอจะดับไปนะครับ ให้กด เริ่มต้นใช้งานนะครับ ฟังก์ชันที่เราตั้งไว้เมื่อสักครู่นะครับ ตัวฟาเรนไฮต์นะครับ ค่าที่ ตั้งเอาไว้นะครับ ก็จะทำงาน ครับตัวนี้หน้าจอนะครับ จะดับไปเองนะครับ ภายในเวลาประมาณ 10-12 วินาทีนะครับ เพื่อประหยัด พลังงานนะครับ ก็จะสามารถ ให้มันทำงานได้อีกครั้งหนึ่งก็ด้วยการกดปุ่ม ยิงนะครับ ในส่วนของโหมด Memory นะครับ ถ้าเกิดเราปรับไปที่โหมดของ Surface Temperature นะครับ จะไม่แสดงผลนะครับ แต่ในส่วนของโหมด Body นะครับ ไว้นะครับ หลายๆตำแหน่ง ครับ หลายๆที่นะครับ เราสามารถกดปุ่มขึ้นบนหรือลงล่างนะครับ เพื่อดูความจำนะครับ ข้างในนะครับจะมีทั้งหมด 16 ค่านะครับ ในโหมดของ Surface นะครับ ก็จะมาทดลองให้ดูนะครับ ก็ผมได้ใส่น้ำทั้งหมด 3 แบบนะครับ ก็ดูภายนอกก็จะเหมือนกันนะครับ ก็จะมีน้ำอุณหภูมิห้องนะครับ น้ำเย็นนะครับ แล้วก็น้ำร้อน นะครับ ตัวนี้นะครับ ในโหมดที่เป็น Surface Temperature นะครับ ก็ตัวนี้อุณหภูมิห้องอยู่ประมาณ 27 องศานะครับ นะครับ ตัวนี้น้ำนะครับก็จะประมาณ 27 องศานะครับ น้ำปกตินะครับ ส่วนน้ำเย็นนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 17-18 องศานะครับ แล้วก็ส่วนน้ำร้อนนะครับ ครับตัวนี้อยู่ที่ 41 องศานะครับ ฉะนั้นตัวนี้นะครับก็ค่อนข้างสำคัญนะครับสำหรับ คุณแม่นะครับที่ชงนมให้ลูกนะครับ ก็สามารถตรวจเช็คอุณหภูมิก่อนที่จะให้ลูกดื่มนะครับ ตัวนี้ก็จะปลอดภัยหรือว่าจะเช็คน้ำที่ใช้สำหรับอาบนะครับ หลังจากที่ เราผสมน้ำร้อนน้ำอุ่นในอ่างแล้วนะครับ ก่อนที่จะ ลงไปใช้ก็สามารถใช้ อุปกรณ์นี้นะครับ ในการตรวจเช็คอุณหภูมิได้อย่างแม่นยำนะครับ ครับผม